แล้วก็อย่าลืมคำเตือนด้วยนะครับผมว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคน โอเคครับผมวันนี้มาที่ห้าสิบบาทนะทุกคนนะ มาดูกันว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหนนะทุกคนนะเริ่มมาเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะทุกคนนะ เข้าหน้าเกมมาก็ test ระบบไปก่อนนะทุกคนนะสำหรับ bet บาทสักสิบทีนะทุกคน ที่สำคัญก็อย่าลืมดูช่วงเวลากันมาด้วยนะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากรู้ช่วงเวลาก็อย่าลืมคอมเมนต์ปักหมุดเข้ามาได้นะทุกคนนะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันทุกวี่ทุกวันนะครับผม มาลุ้นกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผมสำหรับวันนี้ ไปต่อครับผม ช่วงเวลาดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะทุกคนบีบอกเลยนะ บีจะบอกทุกครั้งทุกคลิปนะครับผม บีไม่เคยพลาดนะบอกเลย เพราะว่าถ้าบีพลาดบีจะไม่ลงครับผม รู้ๆกันอยู่ ล้อเล่นนะครับผม เรียวๆเพียวๆกันไปครับผมดอกนี้อ้าวเป็นไงล่ะคอมโบครับผมมาไหมล่ะมาดิเออเป็นไงล่ะทุกคนครับมาครับผมมาครับผมโอเคครับผมมาแล้วครับผมเป็นไงบอกเลยเอาเรื่องกับเบื้องราวครับผมดอกแรก big win ดอกแรกกันมาแล้วทุกคนดอกนี้เท่าไหร่ครับผมบับโอ้โห หนึ่งร้อยบาทนะทุกคนนะ โอ้สำหรับ bet บาทนี่ถือว่าเยอะมากนะทุกคนนะโอ้โหมาตั้งแต่ bet บาทเลยครับทุกคน โอ้โหยากแล้วทุกคนยากแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวไป ที่ bet บาทก่อนแล้วกันนะทุกคนนะอย่าเพิ่งรีบขึ้นนะทุกคน เพราะมันแตกแล้วมันอันตรายนะคุณนะ โค้ดลับตัวเลขนะทุกคนวันนี้ ตัวแรกนะทุกคนบีให้ไปที่สองนะครับผมสำหรับโค้ดลับตัวเลขตัวที่สองนะครับ โค้ดลับตัวเลขเนี่ยจะเอาไปร่วมสนุกทำกิจกรรมกันในกลุ่มนะโอ้โหมาอีกแล้วทุกคน โอ้โห จังหวะนี้ต้องทำไมดีอย่างนี้บีแนะนำให้ให้ให้ขึ้นเลยนะคุณนะขึ้น bet ไปเลยครับผม นะเกมมาสวยๆอย่างนี้ขึ้นไปเลยครับ สิบบาทไปเลยสิบทีครับผม ไปเรื่อยๆครับผมโอ้โหเอาเรื่องว่ะ อย่าลืมโค้ดลับตัวเลขนะทุกคนนะเอาไปร่วมสนุกทำกิจกรรมกันในกลุ่มนะครับผมสำหรับโค้ดลับตัวแรกนะทุกคนนะสองนะครับผมเลขสองนะทุกคน สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกก็อย่าลืมจำโค้ดลับกันไว้ด้วยนะทุกคนนะ โอ้โหเรามาลุ้นกันต่อครับผมจังหวะนี้ อือวันนี้ก็มาอยู่กับไฮโซบีนะทุกคนนะ ยังไงแฟนคลับ เอฟ ซี พี่สเต็ปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ให้ไฮโซบีกันไปด้วยนะทุกคนนะโอ้โหลิ้นพันกันอีกแล้วครับผมขออภัยด้วยนะครับผม bet สิบนะทุกคน bet สิบนะครับผมจังหวะนี้ ไปเรื่อยก่อนนะโอ้โหพอเราขึ้น bet หนักแล้วมันชอบ เนี่ยมันชอบมันชอบหายเงี้ยทุกคนนะ ปกติเลยนะทุกคน ยังไง โอ้ยังไม่มาครับผม โอ้โหเริ่มกลับมาที่เดิมแล้วทุกคนนะกำไรที่เราทำมาทุกคน กำยังไงครับผมอ้าว โอ้โหยังไม่เข้าครับผม ไหลไปหน่อยเพื่อนไหลๆหน่อยเกมนี้เป็นเกมที่ตัวคูณค่อนข้างโหดนะทุกคนนะมาครับผมจังหวะนี้ยังไงครับ จังหวะนี้ยังไงครับผมมาสวย คิวสวยครับปืนช่องแรกต้องเข้าปืนช่องแรกต้องเข้าครับผมเราก็ได้อ้าวเรามาอยู่คูณสิบหก อ้าวดอกนี้ไหลๆครับผมปืนช่องแรกว่าไงโอ้โหปืนช่องแรกร้อยยี่สิบแปดปืนโอ้โหทุกคนปืนไม่มาครับผมแต่ปืนมาร้อยยี่สิบแปดตกนะทุกคนบอกเลยมีขึ้นหมื่นแน่นอนทุกคนจังหวะเมื่อกี้ครับผมโอ้โหเสียดายครับผมเสียดายปืนนะทุกคนกระบอกเมื่อกี้นะกระบอกเดียวเลยกระบอกแถวแรกโอ้โหเสียดายครับผมไม่เป็นไรครับผมดอกนี้ยัง big win ไปอยู่ครับ เท่าไหร่แล้วพุ่งไปพุ่งไป ขออนุญาตนะครับ บักโอ้โหหนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับทุกคนโอ้โห ไม่อยากจะคิดสภาพถ้าปืนตกนะทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โหดูดิทุกคนดูลายนะครับ ดูลายปืนนะทุกคนโอ้โหถ้าถ้าโอ้โหถ้าปืนช่องแรกมานะ บอกเลยว่าสนั่นลั่นจอแน่นอนทุกคนโอ้โหสวยงามครับผม สำหรับคนรับตัวเลขตัวที่สองนะคน บีให้ไปที่เจ็ดนะทุกคนนะ ตัวแรก อะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้นะทุกคนนะ อย่าลืมไปดูกันนะทุกคนบอกเลยเอ้าค้างเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงเนี่ยเพื่อน โอ้โหเสียดายโน่เสียดายปืนมากเลยเมื่อกี้ ถ้าปืนมาน่าจะได้หลายตังค์นะทุกคนเมื่อกี้ โอ้โห ยังไงครับผม ยังไงครับผมไปต่อ อ้าว free game ว่ายังไงครับผม free game ว่ายังไงครับ free game ว่ายังไงจังหวะนี้ มาไหมเพื่อน ต้องโอ้โหไม่มาครับผมไปเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น bet ไปเลยแล้วกันนะ รู้สึกว่า ถ้าเกมอย่างนี้ต้องต้องวัดหน่อยครับผม ต้องวัดหน่อย ขออนุญาตกดเองไปแล้วกันนะครับผม bet ห้าสิบไปเลยครับจังหวะนี้ยังไงครับเฮ้ย free game ต้องมาแล้วไหมอะ ต้องเข้าเลยไหมอะ หลายรอบแล้วเนี่ย โอ้โหเลยครับผมไป bet ร้อยไปเลย bet ร้อยไปเลยครับผม โอ้โหตกเลยครับผมทุกคนตกเร็วด้วยไม่มีลงไม่มีลุ้นครับผมนี่ไง บอกแล้วจะมามันไม่ลุ้นครับผมถ้าจะมามาเลยครับผมไม่ต้องลุ้นครับ ถ้าลุ้นนี่คือหลอกนะทุกคนนะโอ้โหมาครับผม bet ร้อย bet ร้อยกับ free game เกมนี้นะทุกคนนะ ขอแค่ combo เดียวครับ combo เดียวเท่านั้นนะทุกคนรู้เรื่องเลยครับ โอ้โหดอกนี้ combo แรก ดูอีกหนึ่งดอกสี่พันแปด หกสิบสี่มาอีกโอ้โหมือสองโอ้โห มาแล้วครับทุกคนบอกเลยต้องกล้าวัดนะทุกคนนะถ้าอยากบวกเยอะนะทุกคนโอ้โห บอกแล้วผมจังหวะนี้ ดีนะโอ้โหเมื่อกี้นี้รู้สึกได้ไงทุกคนมันมันหลายรอบไง bet ร้อยสวนหน้าไปทีครับผมจังหวะนี้เป็นไงล่ะบอกเลยครับผมสนั่นครับผมดอกนี้ ไปครับผมสองหมื่นครับผมโอ้โห สำหรับโค้ดลับตัวเลขตัวที่สามนะทุกคนนะเลขศูนย์นะผมเลขศูนย์นะสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกทำกิจกรรมนะทุกคนอย่าลืมจำโค้ดลับกันไว้ด้วยนะทุกคนโอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไม่หยุดครับผมโอ้โหมาอีกหนึ่งดอกครับผมโอ้โห บอกเลยครับผม บอกแล้วผมว่าเกมนี้แม่ง สูตรอะเกมสูตรอะบอกเลยอะโอ้โห ใครที่ติดตามบีมาก็จะรู้ว่าทุกคนนะว่าบีชอบนะสำหรับเกมนี้นะตัวคูณมันค่า มันเรียกว่ามันก้าวกระโดดนะทุกคนนะเกมอื่นมันจะแบบหนึ่ง สอง สาม สี่นะทุกคนเกมนี้มันจะแบบทวีคูณเลยนะทุกคนนะแปดนะไปสิบหกเลยเห็นปะ โหดโหดนะทุกคนนะคอมโบเดียวพอรู้เรื่องครับผมโอเคผมวันนี้ก็ถือว่า เน้นๆนะทุกคนนะเน้นๆกันไปนะทุกคนนะโอ้โห ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไป